สบายดียามค่ำค่ำพ่อแม่พี่น้อง กลับมาจากปราสาทหินเที่ยวงานประจำปี บุญประจำปีเดือนสี่พี่น้องจ๋าที่ทุ ทั้งมาทั้งแฮวอืมทั้งมาทั้งแฮวทั้งมาทั้งแมว ถุงเงิน ถุงทองถุงคำ
ถ้าสิสิอมเขาให้มันกิน
ไอ้เป็นตาสั่งแต่เด้พี่น้องเอ้ย
ปลุก
แมวสามหมาสามพี่น้องหมาหน่อยนะสองหมาใหญ่ตัวหนึ่งเผื่อลูกอีเผือกอันนี้นะเฮ้ย ขึ้นน่ะ หึน หึน คันแขว คันแขวพี่น้อง สิมาแสบแสบน้ำกันเท้าแม่แก้น้ำไม่ถาลูกสาวลูกเขย แล้วก็หลานสาวพี่น้องจ้า มันสีมืดๆแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศบรรยากาศก็ค่ำๆแล้วแบ่งให้บ่าวดาวแน่แล้วก็ สิแบ่งเอาไปให้บ้านสีเขียวแน่เนาะบ่าวดาวก็เอาเมื่อเลยแหละพี่น้อง เปิดแฟลชอ่ะบ่เบิ่งแจ้งเนาะพี่น้อง
จะอมเขา
เปิดแฟลชแจ้งๆเขามันมืดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็สี่ห้าโมงละ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยไว้ให้บ้านสีเขียวแน่พี่น้อง อันปรุงโอเคเลยแต่ว่าแม่นี่ ปลาแกงใส่กระดูกงัววิญญาณงัวพี่น้องเลย มาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อ แล้วก็ตำ ตำอีเจมาดมาเพื่องหนึ่งพี่น้อง ตำอีเจมาดอันนี้พี่น้องตำป่า อันนี้ป่นแมงแคง ปะถะแกงหน่อไม้พี่น้องจ้าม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 ากินข้าวแรงนำกันพี่น้องเลย พอได้แท็กมาแล้วก็ลุยออกมางัวเลยเฮาสิกินปลาเพิ่น ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย อากาศฮ้อนไปบุญในหินจะสิเป็นลมโพดโพว่าฮ้อนอันนี้อะหรอ บ่ได้ปะลุง
ไม่ดีป่าลุง
<laughs> อีลอยคือเขียวแท้ บ่ลอย
บอก
เออ เอามาแม่สิตักจับถ้วย
เอาผักคาหลายๆเด้อ
อืม เจ้าก็สิกินพร้อมบ่แม่
อือหือ
ลูกชายออกไปลงคลิปแล้วสั่นคลิปแกงหน่อไม้ เดี๋ยวกินแล้วสิออกไปส่งให้บ้านสีเขียวพี่น้องจ๋า
ป้าแม่ตัวนี้คือ
เบิ่งนะใส่เห็ดอีหลานะ
เห็ดหูหนู
จับดีๆ เอิ้นป้าลุงกินข้าวในอีหลา
มากินข้าวนำกันเด้อป้าลุง
สวัสดีปะลุง
แกงหน่อไม้ปะทะ โอ้ย ปักนาวมึงใต้หลอนมึง
เอาออกน้ำหมองมูนะ
น้องออกลูก
กินข้าวมา
พี่น้อง เอามาทางนอกที่ข่าวต้นนั้นนะ มาพี่น้องมากินข้าวแรงนำกัน
โอ้
พอเพิ่มมาแรงสิได้ไปบุญต่อมาจากไหนฮะ
แม่และแม่
อีจอยนะส่วนแล้วส่วนอีกพี่เนย
มือแรงนะ
พอดีแท็กนะ จนหัวควัน ไปนะมือแรงอีกนะ นะมือแรงอีกนะ
<laughs> มือแรงอีกนะมือแรงอีกนะ
มือแรงอีกนะ
ไปเหมือนเดิม
ไปนำเดินมาแรงเด้อ
สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ยกินก่อนพอดีแท็กเนาะกินถ่าข้างกูถ่ากิน ซื้ออันนี้ว่าพี่น้องอันละสิบบาท ไปบุญนำบ่ได้ยังพี่น้อง
แม่
ได้อันยังว่า
อืม
ได้ไปทำบุญให้เอื้อยแล้วก็
สิบบาทจะพันแม่
เอื้อยใจดีทางอันเยอรมันเพิ่นก็ฝากมาให้น้องกะทินเหรียญบุญ หนึ่งพัน บาทขอบคุณคุณป้าไหมลูก
ขอบคุณเด้อป้าที่ฝากเงินมาให้ป้าคนสวยสวย
ฝากเงินมาให้ไปเหรียญบุญบ่วงบ่มีไปเอาไปไหม
เอาไม่ละ
แม่บ่วง
บ่
จะเอา
ขอให้คุณพี่อยู่ดีไม่แห้งเด้อแล้วก็คุณพี่ที่ฝากเงินมาทำบุญ หนึ่งพัน บาทกันนะ แล้วก็ทุกทุกคนนั่นแหละเนาะที่คอยเบิ่งคอยแยงคอยติดตามขอให้อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุขคนเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ได้เนาะ อยู่ดีไม่แห้ง คนเฮาคันบ่อยู่ดีไม่แห้งก็บ่มีความสุขพี่น้องเอ้ยมีเงินล้นฟ้าก็ได้ อืม ที่จะหมัดแต่ก็ พุ่งก็ออกเพราะพุ่งพี่น้อง
คอหนัง
นี่บ้างก็เอาห่างเขาเอาห่างเขาอืม
อยู่ดีมีแห้งหมันยืนให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจ้าคือว่า
อ่า
ถึงเลขหกโต
ไม่ใช่กินไตตับไก่
ถึงเลขแปดตัวเบิ่ง
สิไปหนึ่งสิไปหนึ่งเสือห่มตีนร้านชายอีกก่อนพี่น้อง
ตามอีเจมาอันบ่ค่ายเครื่องบ่ได้บ่นี่
ข้าวไปแล้วกลาง
อืม
ไม่เราลืมสังเกตได้มีตอนหน่อไม้
ตำป่า ตำป่า
เงาไม่ยังไง
ตามป่าบ่เป็นตามบ้าน
ตำป่าใส่ต้มหน่อไม้ใส่ผักกระเฉด
อืม
พริกขี้หนู อากาศร้อนแห้งอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาผ่อนจนบ่จบอีแม่
ไล่กระพูอยู่เฮือนนี่ก็ยังเหือย่อยจะสะ
เขาห่อนเขาอยากตาย
เห็ดกินน่ะ
ไพ่ไพ่ไพ่เด่นสนะ ผ่อนไพ่เด่นรางวัล
จักหมูเบิ่งเขาเยอะก็ออกมามันห่อนฮะ
พ่อนอยู่บ้านหินหินบ่
ตายหรือเป็น
ไม่พ่อนอยู่บ้านดง
อ้าวผ่อนยังอยู่บันดงบุญหิน
อ้าวเตะบ้านเตะอยู่บ้านดงเนาะ
เพื่อนหินมันมีเดินเนาะ เจ้าก็กินอิ่มแล้วมั้งแม่
เออ
เอามาตับไก่ลูก เอาแมงวันมาชลายให้หน่อย
บ่อิ่มก็อยากมาแรงอย่างสิกิน
เอาก็อิ่มแล้วกินอีกไม่แรงกับไปกิน
เอ้ากินแกงหน่อไม้แล้วก็มาสดขาวานกระเบงไปให้เขาเป็นคนไทย มันคนในหน้าขาวเอ้ยว่ามันมีแห้งให้อย่างได้
ไปกับกินอาหารเจ๊บ้านเขากินแต่ตำพี่น้องเขาไปกินเขา
แม่ก็ใส่
พุ่งออก
อีแม่
อืม ก็มีแมงวันวะ
ครับ
ย่างห้อง
โอ้ย แมงวันกับแกงหน่อไม้เขาหมักกันเด้อ ก็คือกินแกงหน่อไม้เข้ามา
เขาถือกินปลาแดก
มันกินเมื่อเขาแต่ตู้เย็นอ่ะมาเอิญแล้วมันออกมา
มันจะไปเบิด ใส่เพชรกระเดาะ
เจอไพ่อันนี้เกิดอีหลานเกิดบักนอก
เออวิน
มันเกิดบักอันนั้น
มันจะบักแกนบ้าง
เกิดบักแกน้โอ้ยจะเป็นยางผ่านหนาพี่น้องเลย
โอ ย จ่อยนะแม่ เพราะมันมั่งนะพี่น้องเอ้ยอย่างไปทำวงดนตรีเขากำลังตั้งอยู่แม่เขากำลังหันอีสังอียาค่ะคนโตคนตั้งสิเปิดมือได้วงดนตรีเขาว่าสามมื้อสามคืนเข้ามา
วงบ้านใดมาลงบ้านด่าน
เขามีแต่ผู้บ่าวเนาะมีแต่ผู้ชายหัวหน้ากันอย่างเจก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 เข้าไปแล้ว
อืม
วงบ้าน
วงยังมีไส้บ่
บันดาล วงบันดาลบอกมีใช่อีกไหม
เขาเจ้าหัวซะแปะ
วงบ้านด่านหรือวงบ้านนาคำ
ซาเปิงซาแป้งก็พอดีนี่ เล่นตีนตัวเองนี่
โอ้ยลิ้นโทรศัพท์บ่ได้ลิ้นเต้น
ซาแป้งอะหยกเลิก พอประมาณครับ
เออ อืม
แต่ก่อนจะขึ้นบางแหง
มันบ่สุกคัก มันสุกคักได้คำอีกนะ คำว่าไปให้กูอุ่น
ป้ายืมน้ำกูไปแต่พุ่นน่ะ
บ่ได้อันนี้ยืมดอกไว้ก่อนได้
น้ำกูยืมไปบางแหงได้สะ
จักแล้ว
อืม
เอามาคืนแล้ว
อืม
มันไม่ลืมเลยจะทำแหละ
จักเด้อ
เอามือหาเดมือได้วะ ผูแคนน่ะ
อืม
เอามาเลยได้สองตู้
แม่นบอก
เอ
เออมาแล้วก็ยา
อ
มึงกินแล้วค่ะนะ
อย่างนี้เลย
แกงใหม่คือเก่าเหรอ ตำมันไม่มาสดตำเนี่ย อืม มาสดรสไม่ใช่มากอ่ะ
ตำป่ามึงมากินมึงดูมึงเคยแต่กินแต่
มากินบ้าง หมูขาวห้างแซ่บ
เอ๊ะ ตามนี้ก็ทำป่า
อืม
กินจะบัดได้มีอัน
เออ
ได้ลูกไผ่มาให้น้าเมือนเลี้ยงไอ้บ่แม่น มาเลี้ยงในเมือน
บ่แม่นได้
เมื่อปลาดุง
ได้มาหาน้ามาเลี้ยง
อืม
เมื่อยดิ
อันนี้
เหยียดอันนั้นจิลูก
อันนี้ก็
<coughs> เหยียดอันนั้นเอาออกนอก
เท่าแท็กนี่ก็สิเอามาให้แม่ใหญ่เลี้ยง
บ่เขาเขา
อืมอันลูก
เขายังมาเลี้ยงมันใหญ่ได้เฮานะ
ข้าวแท็กนะเสียเมียมันอยู่บ้านเฮาน่ะสิออกอยู่หน้ากับน้องกระทินกับพอดีแท็ก
ก็สิดีนะ เฮาอยู่บ้านเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดนาแล้วก็แล้วนี่
อยู่บ้านหันให้ให้ดีแท็กกับเมียกับแม่ใหญ่อยู่ ให้ดีแท็กเอาเมียมาเลี้ยงแม่ใหญ่
แม่ใหญ่เลี้ยง เมียรีแท็กหรือเมียรีรีแท็กที่เลี้ยงแม่ใหญ่บัด
อืม
เบิ่งเช้าไปหัน คุยหาหน่อยเข้มนักอย่าง
ทราบมาได้ทำแหละ
อืมเช้า
ฮะ อาจารย์
เอาพี่ผู้สาวเนี่ย
ผู้บ่าวผู้บ่าวเจ็บตีนโทรมาคุมือคุมืออีแม่ว่าอีแม่ว่าโทรมาคุมือคุมืออีแม่ว่าพี่น้องเอ้ย
ประมาณก็มือผู้บ่าวบ่ฮับ
โทรมาหักบ่หับ
บอกให้ฟัง
ย่ามียายได้ยินคุยเช้าค่ะ เออหนาหิม
นี่บอกให้ฟังแต่ว่าเพิ่นปลูกหมักโม่นั่นเด้ มีผู้สาวมาถามหา ชื่อดา
สามปีที่แล้วเลย
สามปีที่แล้วขึ้นเลย
อืม บอกเฮามาแว่ซื้อหอยแครง
ฮะ
คือได้จ้ะ
แวะซื้อหอยแครงบ่เห็นหลังเขาเลยเฮาก็ย่าแล้ว
ตลาดคือแบบบ่ใหญ่
บ่เห็นเห็นเห็นแล้วก็ย่า
หนึ่งหัวใช่ไหม หนึ่งหัวใส่ปลา
เขาเพิ่นน่ะแตก
ป้าเจ้าเด้ทะลุ หึ
โตละเก้าพันผลบ่ต้องเลยเห็ดแตกก็คือแตก นี่
บ่แม่อีแม่
ไปแอบเอา
อีแม่เฮ็ดอีแม่ขี่มาเลยอีแม่ไปจับยังผัดพี่อยู่ซะ จับอันนั้นอันนั้นมันนะ
ป้าโธ่เอ็มสิบหกเบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ใหญ่สิ
อันยิ่งยิ่งให้มันใหญ่ลงดู
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เบิ่งดูค่ะ
อาจารย์ที่นะ
อ่าแกงหน่อไม้สด
โธ่เอ็มสิบหก
อาจารย์ที่นะ
ป้า
สบายดีป้าลุง
ที่โธ่
ยังไม่สดก็มาสดแล้ว
เก้านาที
ป้าที่โธ
ย้อนยับไป่ในให้กินน้ำแม่แกงหน่อไม้
คุณน่ะโพโพ
ยับอีหลานยับมาพี่ก็ได้
โพ ไม่ใช่บอลใส่ลูกมัน
เสียงก่อนเสียงก่อน
สบายดีป้าลุง
แม่เฮ็ดมาสุคนอยู่บ่แม่
อืม
ฮะ
อืม
จำป่า
แบ่งให้ดามันนั่นเราจะออกให้บ้านที่เขียวนะ
ได้หน่อไม้สดมาเลยค่ะ
เอาแล้วมอดไว้มันสิมอดทาน มอดไว้เออไว้ไว้เมื่อยิงขโมยเด้อ เออยิงขโมย
ไม่ว่า
เดี๋ยวเก่งกระเบิงให้คลิปนะ
ขโมยมันมาเอางัว
อ่า
โอ้ย
เบิร์ดตั้งแต่เมื่อเขาปูเบ็ด
น้อย
ดีมันสักข้อ
อืม นี่ยัง
จะมันชาได้ควันดิ
พอดีอันป่วนก็มาพอดีแบบ
อืมบ่บายมันมาหน่อยเขีย
น้ำมันรถเบิดเราเลยหยัดมาให้ เกือบเลยจุกลงมาแทน
อันมึงเอาติ๊บขาวมามึงเอาถ้วยมานำอยู่บ่ ถ้วยสอง
ยักแล้ว
สองใบถ้วยซิวกับถ้วย
ถ้วยยัง
เดขอบแดงๆเนี่ยนะ
ถ้วยใส่ยัง
มันใส่แจ่วเอาไปกินเหรอ
ใส่ยัง
เงิน
ไปเก็บมาใหายเด้อเด้อมันใส่ลงเทียงคุณติ
ยักแล้วมัน
เท้า มาเลยมาเลย อืมกินขี้กินขี้ไส้ตัวเองพี่น้อง
เอาแล้วจะยิงไว้ไว้ยิงแมลงไว้ยิงแมลง
บัว
เออโอ้มันเมบทะโลดบ่นี่
อืม
ปลาโทหมอแทน
ร้อยในหมาผ้าขาวเนาะ
โอ้ย
ปลาโทหมอแทนยิงอ่ะยิงยาพุยิงยาพุ คุณไปยืนยิงอยู่ทางต้นหนาคุณไปไว้ ไปไว้ขึ้นยืนยิงอยู่ต้นหนาพุ
มาอีกแล้วมาเพ่มาเพ่
คุณผมไปยืนยิงทางไอ้แหล่คุณไว้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อันนี้ขึ้นไป เออไปยิงให้อันแม่ป้าเบิ่งมึงดู
สดใส่รถทำไรสดใส่รถ
พี่อย่ามาอย่ามาอีก
เออเออเออ
บ่เห็นสั่นอย่ามา
อืม
ห้องมันยับเข้ามาแหละ
อืม
พี่ยิงมาพี่
มาเพ่มาเพ่
ปิ่งปลาทู
ปลาทะเล
แกงมันขบสุดพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่าดอก
สบายดีป่ะลูก
เออ
กับแป้งแล้วก็กระดูก น้ำต้มกระดูกก็ลงเห็ดน้ำแกงเลย
อิ่มเลยแหละ อืม
ตัวยำไม่ได้จะเห็นกลางเขาก่อน
เออ
มึงไม่แขวจ้ะฮัม
ให้แต่มันลง
เออ
อ่า
จะใช้บ่เห็นเห็นแทงลอยเห็นเลย
ยิงเปล่าไปยิงเปล่า ยิงเปล่าเร็ว
ยิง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 ยานี่ เออ
อืม
อันนี้บ่แม่นป้า
ไปลุง <laughs> มันใช่ว่าสุด
อืมมันก็บริษัทเกี่ยวข้างหน้า
ฮะ
เอาแล้วมันสิเมิดทานก่อนแหละ
ฮะ ไข่ทงบ่คายหงา
มันสิเมิดทานก่อนแล้ว มาแล้วมันสิเมิดทาน
กินข้าวแรกแหละจังซื้อเมื่อพี่น้องเลย ตะกี้ว่าสิเมื่อได้เห็นแกงมาไหม
เบื้อง
รถ
ดีขึ้น ดีขึ้น
น้ำมันรถไฟเบิดพอดี
ตาย
อืมอืมอืมตามโทรศัพท์
ปลาลุงลูกปลาลุงอันนางลงไปดิปลาลุง
ไปลูก
ตายซะ
บัง
อ่ะไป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 
บัง บัง
อย่าไปยิ่งของมันทำมันสิเบิดทาน
ตายซะ
มันสิมาตามกล้องนี่นะ
มึงเข้ามากูตีมึง
อย่าเห็นห้องน้อง
มาแม่
หำ
อืม เอามาให้น้องน่ะไปตีมันไปตีมันเลย
หำ
อีมัม
ยังมาขึ้นอ่ะนี่เออ
อืม
ไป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  ไป
เอาปู่เลยไง
มาเมื่อง่วงไปแล้ว
เนาะ
พอกันคลิปหน้าแล้วจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน
แน่
บายดี
อืม แต่แซ่บพี่น้องเอ้ย
อาหารจะเยอะคือกันยังไง
สุดยอดกันยังไง